สวัสดีค่ะ วันนี้ฉันมีเรื่องจะเล่าให้คุณฟัง เรื่องที่มันทั้งน่ากลัว ทั้งลึกลับ และบางทีมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า มีอะไรบางอย่างกำลังมองคุณอยู่ตอนนี้ คุณเคยได้ยินคำว่า สัมภเวสี ไหมคะวิญญาณที่ไม่มีวันไปผุดไปเกิดวิญญาณที่ติดอยู่ ไม่ได้ขึ้นสวรรค์ ไม่ได้ลงนรก แต่ลอยวงเวียนอยู่ในโลกนี้ คอยเฝ้าดูเรา คอยรออะไรบางอย่างหรือบางที คอยตามหาความยุติธรรมที่เขาไม่เคยได้รับ ฉันชื่อแพร เป็นคนธรรมดาคนหนึ่ง ไม่เคยเชื่อเรื่องผีสางอะไรเลยค่ะ ฉันเคยหัวเราะใส่เพื่อนที่ชอบเล่าเรื่องผี บอกว่าเป็นแค่เรื่องแต่ง เป็นแค่จินตนาการของคนขี้กลัว แต่หลังจากที่ฉันย้ายไปอยู่บ้านหลังนั้นทุกอย่างเปลี่ยนไป บ้านหลังเก่าๆในหมู่บ้านเล็กๆ บ้านที่ดูเงียบสงบ มีต้นไม้ใหญ่รอบๆ และกลิ่นอายของความเก่าที่ยังอบอวล แต่ความเงียบนั้น มันเงียบจนน่ากลัว คุณเคยรู้สึกไหมคะ ความเงียบที่มันเหมือนมีอะไรซ่อนอยู่ เหมือนมีสายตาคู่หนึ่ง จ้องคุณจากมุมมืดหรือบางที จากด้านหลังคุณวันแรกที่ฉันย้ายเข้าไปทุกอย่างยังดูปกติดีค่ะ บ้านนั้นเก่าแต่สะอาด มีกลิ่นไม้จางๆ หน้าต่างปิดสนิท และพื้นไม้ที่ส่งเสียงดังเอียดทุกครั้งที่ฉันเดิน ตอนเย็นฉันนั่งจัดของอยู่ในห้องนอน ห้องเล็กๆที่มีเตียงเก่า ตู้เสื้อผ้าสีน้ำตาลเข้ม และกระจกเงาบานใหญ่ที่ดูหมองๆ แล้วฉันก็ได้ยินเสียงเสียงเบาๆเหมือนคนเคาะอะไรสักอย่าง ฉันหยุดนิ่ง มองไปรอบๆ คิดว่าบางทีอาจจะเป็นกิ่งไม้กระทบหน้าต่าง แต่ลมไม่มีเลยสักนิด ฉันลุกขึ้น เดินไปเปิดหน้าต่างดู ไม่มีอะไร ไม่มีกิ่งไม้ ไม่มีนก แต่ตอนนั้น ฉันรู้สึกหนาว หนาวจากข้างในทำไมนะ ทำไมฉันถึงรู้สึกแบบนี้ คืนนั้น โอ้โห มันน่ากลัวมาก ฉันตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะได้ยินเสียงเสียงเหมือนคนเดิน แต่ไม่ใช่ฝีเท้าธรรมดา มันเป็นเสียงเท้าที่ลากไปกับพื้น ช้าช้า ช้าช้าเหมือนเขาไม่อยากให้ฉันรู้ว่าเขาอยู่ตรงนั้น ฉันนอนนิ่ง ไม่กล้าขยับ หัวใจเต้นแรงมาก ฉันพยายามบอกตัวเองว่า นี่มันแค่ฝัน หรือไม่ก็ฉันคิดไปเอง แต่แล้วเสียงนั้นมันหยุด หยุดตรงปลายเตียงของฉัน ฉันกลั้นหายใจ ไม่กล้าแม้แต่จะลืมตา คุณลองนึกภาพดูสิคะ ถ้ามีอะไรยืนอยู่ปลายเตียงคุณตอนนี้ มองคุณด้วยตาที่เย็นชา คุณจะทำยังไง ฉันนอนอยู่อย่างนั้น จนเสียงนั้นค่อยๆหายไป แต่ความรู้สึกนั้น มันยังอยู่เช้าวันต่อมาฉันแทบลุกจากเตียงไม่ไหว รู้สึกเหมือนไม่ได้นอนทั้งคืนใต้ตาคล้ำ มือสั่นฉันพยายามบอกตัวเองว่า มันคงเป็นแค่จินตนาการ หรือไม่ก็แมวข้างบ้าน แต่ลึกๆแล้ว ฉันรู้ค่ะ ฉันรู้ว่า มันไม่ใช่วันนั้นฉันเลยตัดสินใจโทรหาเพื่อนชื่อพิมพ์ เพื่อนสนิทที่ชอบเรื่องลึกลับ เธอเป็นคนที่เชื่อเรื่องผีเต็มที่ เคยเล่าเรื่องเจอผีที่บ้านยายให้ฉันฟังและฉันโทรไปหาเธอ เล่าให้ฟังทุกอย่างเสียงลากเท้า ความรู้สึกแปลกๆ พิมพ์หัวเราะ แล้วบอกว่า แพร เธอคงเหนื่อยจากการย้ายบ้านแหละ ผีที่ไหนจะมาหาเธอ ฉันยืนยันว่า มันไม่ใช่ ฉันได้ยินจริงๆ พิมพ์เลยบอกว่า งั้นคืนนี้ฉันจะไปนอนด้วย ดูสิว่าผีจะกล้ามาหรือเปล่า ฉันโล่งใจนิดหน่อย แต่ก็กลัวกลัวว่าพิมพ์จะเจออะไรที่แย่กว่านี้ คืนนั้นพิมพ์มาจริงๆค่ะ เธอเอาน้ำมนต์มาด้วย บอกว่าเผื่อไว้ เธอยังหยิบตะกรุดจากวัดมาด้วย บอกว่าถ้ามีอะไรจริงๆ อันนี้ช่วยได้ ฉันขำๆ แต่ก็รู้สึกอุ่นใจที่มีเพื่อนอยู่ด้วย เราเปิดไฟนอนคุยกันไปเรื่อยๆ เล่นโทรศัพท์ จนประมาณตีสอง ไฟในห้องมันกระพริบ กระพริบแบบไม่มีสาเหตุ พิมพ์เงียบไปฉันหันไปมองหน้าเธอ เธอหน้าซีด แล้วพูดเบาๆว่า แพร เธอได้ยินอะไรไหม ฉันฟัง และนั่นแหละค่ะ เสียงลากเท้ามันกลับมา ช้าๆ ชัดเจน มาจากโถงหน้าห้องพิมพ์คว้ามือฉันแน่น แล้วกระซิบว่ามันอยู่ข้างนอก ฉันผวามาก เรานั่งตัวแข็งไม่กล้าขยับ แล้วจู่ๆประตูห้องมันดัง ก๊อก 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 เหมือนมีคนเคาะ แต่ไม่มีใครอยู่ข้างนอกพิมพ์ร้องไห้เบาๆ บอกว่าแพร ฉันกลัว ฉันก็กลัว แต่ต้องข่มใจ บอกเธอว่า อย่าพูด เดี๋ยวมันก็ไป และมันก็ไปจริงๆ แต่ก่อนไปฉันได้ยินเสียงเหมือนคนหัวเราะเสียงแหบๆเบาๆ ที่ทำให้ขนลุกไปทั้งตัวเช้ามาพิมพ์เก็บของทันที เธอบอกว่าแพร บ้านนี้ไม่ปกติแน่ๆ ฉันว่าเธอต้องไปหาคนรู้เรื่องมาดู ฉันลังเล แต่ก็ยอมวันนั้นฉันไปหาคนในหมู่บ้าน ป้าสาย ป้าแก่ๆที่ทุกคนบอกว่ารู้เรื่องผีดี ป้าสาย นั่งสูบยาเส้นอยู่หน้าบ้าน ฉันเข้าไปทัก เล่าให้ฟังทุกอย่างเสียงลากเท้า เสียงเคาะประตู ความรู้สึกที่ถูกจ้องป้าสายนิ่งไปพักหนึ่ง ควันยาเส้นลอยฟุ้ง แล้วพูดว่าบ้านหลังนั้น มีวิญญาณอยู่จริงๆค่ะ ชื่อนวล เธอตายแบบไม่เป็นธรรม ฉันขนลุกป้าบอกว่านวลถูกฆ่าตาย โดยสามีของเธอ เพราะเขาไปมีคนใหม่ ร่างของเธอถูกฝังไว้ที่ไหนสักแห่งในบ้าน แต่ไม่มีใครกล้าขุดหา ฉันฟังแล้วแทบทรุด ป้าสายมองหน้าฉัน แล้วพูดต่อว่าถ้าเธอยังอยู่ที่นั่น นวลจะไม่ปล่อยเธอไปง่ายๆ เธอต้องการอะไรบางอย่าง ฉันถามว่า ต้องการอะไรครับป้าสายยิ้ม ยิ้มแบบน่ากลัว แล้วบอกว่าความจริง เธอต้องการให้คนรู้ความจริง หลังจากนั้น เรื่องมันยิ่งแปลกขึ้นค่ะ คืนหนึ่ง ฉันเห็นเธอ เห็นชัดๆเลย ผู้หญิงผมยาวยุ่งเหยิง ตาโหลลึก ใส่ชุดขาวเก่าๆ เธอยืนอยู่มุมห้อง มองมาที่ฉัน ฉันผวามาก อยากกรีดร้อง แต่เหมือนมีอะไรมาจุกที่คอ เธอไม่พูดแค่ยืนนิ่ง แล้วค่อยๆเดินเข้ามา ช้าๆ ใกล้ขึ้นใกล้จนฉันเห็นรอยยิ้มของเธอ รอยยิ้มที่เย็นเยือก ฉันหลับตาแน่น สวดมนต์ในใจ แต่แล้วฉันได้ยินเสียงเธอเสียงแหบๆ พูดว่าช่วยฉัน ฉันลืมตาขึ้น เธอหายไป แต่คำว่าช่วยฉัน นั้น มันดังก้องอยู่ในหัววันต่อมาฉันตัดสินใจชวนพี่ชายมาด้วย พี่ชายฉันชื่อโอม เป็นคนไม่กลัวอะไร ฉันเล่าให้โอมฟังเขาหัวเราะ บอกว่าแพร เธอคงดูหนังผีเยอะไป ไม่มีผีที่ไหนหรอก แต่ฉันยืนยันขอให้เขามานอนด้วยสักคืนโอมยอม คืนนั้น เราเปิดไฟทุกดวง โอมนั่งเล่นเกม ฉันนั่งมองกระจก แล้วในกระจกฉันเห็นเธอนวล ยืนอยู่ข้างหลังโอม ฉันกรีดร้อง โอมหันมามอง แต่เขาไม่เห็นอะไร เขาบอกว่า แพร เธอเป็นบ้าไปแล้ว แต่ตอนนั้นฉันเห็นชัดๆ เธอยิ้ม แล้วชี้ไปที่สวนหลังบ้าน ฉันบอกโอมว่า พี่ ฉันว่าเราต้องไปดูที่สวน โอมถอนหายใจ แต่ก็ยอมตามไปเราไปที่สวน ต้นมะม่วงเก่าๆต้นนั้น มันดูน่ากลัวในความมืด โอมหยิบจอบ บอกว่าถ้ามีอะไร เดี๋ยวพี่ขุดให้ดู เขาขุดไปเรื่อยๆ ดินแข็งมาก แต่แล้วโอ้พระเจ้า เราเจอกระดูก กระดูกมนุษย์ โอมหยุดนิ่ง หน้าซีด ฉันร้องไห้ มันน่ากลัวมาก เราแจ้งตำรวจ และเรื่องราวของนวลก็ถูกเปิดเผย สามีของเธอถูกจับ เขาสารภาพว่า เขาฆ่านวลจริงๆ เพราะนวลจับได้ว่าเขามีเมียน้อย เขาลงมือ แล้วฝังร่างเธอไว้ใต้ต้นมะม่วง หลังจากนั้น เงาในห้องฉันหายไปเสียงลากเท้าก็เงียบลง แต่บางคืนฉันยังรู้สึกว่า เธอยังอยู่ไม่ได้จากไปไหน หรือบางที เธอแค่มาขอบคุณ ที่ฉันช่วยเธอ คุณเชื่อเรื่องสัมภเวสีไหมคะ วิญญาณที่วงเวียนอยู่ในโลกนี้ บางที เขาอาจจะอยู่ใกล้คุณมากกว่าที่คุณคิด อาจจะอยู่ข้างหลังคุณ ตอนนี้เลยก็ได้ฉันไม่รู้หรอกค่ะ แต่ที่รู้แน่ๆคือ หลังจากเรื่องนี้ฉันไม่กล้าอยู่บ้านคนเดียวอีกเลย แล้วคุณล่ะคะ ถ้าเจอสัมภเวสีคุณจะทำยังไง?